สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเฮียอาร์มสายสเต็ปคนดีคนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลของ วันพุธที่ สิบหก เมษายน โดยวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลทั้งหมด สี่ คู่ คู่แรกจะเป็นบาร์ซ่าพบ ปารีส คู่ที่สอง ดอร์ทมุนด์พบแอตมาดริด คู่ที่สาม เซาท์แฮมป์ตันพบเปตันนอร์ทเอนด์ คู่ที่สี่ ฟามาลิเกาพบสปอร์ติ้งลิสบอน แต่ก่อนจะไปดูการวิเคราะห์ฟุตบอล ทางเฮียมีกลุ่มแจกทีเด็ดทุกวัน หากสนใจเป็นครอบครัวเดียวเรา สามารถแอดไลน์มาได้ที่ แอท เอ อาร์ เอ็ม แปดแปด มาเริ่มกันที่คู่แรกระหว่างบาร์เซโลนาพบปารีส ก่อนอื่นเราไปดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมมันก่อน ด้านบาร์เซโลนาแข่ง สามสิบเอ็ด นัด ชนะ ยี่สิบเอ็ด เสมอ เจ็ด แพ้ สาม อยู่อันดับที่สองของตาราง ส่วนทางด้านปารีสแข่ง ยี่สิบแปด นัด ชนะ สิบแปด เสมอ เก้า แพ้ หนึ่ง อยู่หัวตาราง เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมมันบ้าง ซึ่งจะเป็นฝ่ายของบาร์เซโลนาที่คว้าชัยชนะไปได้ถึงสองครั้งเสมอหนึ่งจากสี่เกมหลังสุด โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูงสามต่ำหนึ่ง ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมมันบ้าง เริ่มจากบาร์เซโลนาแข่ง สิบ นัดหลังสุดชนะ แปด เสมอ สอง โดยสี่นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูงหนึ่งเสมอหนึ่งต่ำสอง ส่วนทางด้านปารีสแข่ง สิบ นัดหลังสุดชนะ ห้า เสมอ สี่ แพ้ หนึ่ง โดยสี่นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูงหนึ่งต่ำสาม ต่อมาเราจะมาดูทางด้านราคาฟุตบอลกันบ้าง เริ่มจากบาร์เซโลนาแข่ง หก นัดหลังสุดชนะราคาบอล สาม ครั้งเสมอ หนึ่ง แพ้ สอง โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูงหนึ่งเสมอหนึ่งต่ำสี่ ส่วนทางด้านปารีสแข่ง หก นัดหลังสุดชนะราคาบอล สอง ครั้งแพ้ สี่ โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูงสองต่ำสี่ และต่อไปเราไปดูต่อที่ไลน์อัพของนักเตะของทั้งสองทีมและแผนการเล่นเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มจากบาร์เซโลนาจะมาในแผน สี่ สาม สาม ส่วนทางด้านปารีสจะมาในแผน สี่ สาม สาม เช่นกัน เรามาดูกันสักหน่อยว่าทั้งสองทีมมีผู้เล่นบาดเจ็บทั้งหมดกี่คน ด้านบาร์เซโลนามีผู้เล่นบาดเจ็บหนักสองคน ส่วนทางด้านปารีสมีผู้เล่นบาดเจ็บหนักสองคนบาดเจ็บเล็กน้อยหนึ่งคน ผลสกอร์ที่คาด บาร์เซโลนาเปิดบ้านชนะ สองประตูต่อหนึ่ง มาต่อกันเลยที่คู่ที่สองระหว่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์พบแอตเลติโกมาดริด ก่อนอื่นเราไปดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมกันก่อน ด้านดอร์ทมุนด์แข่ง ยี่สิบเก้า นัดชนะ สิบหก เสมอ แปด แพ้ ห้า อยู่อันดับที่ห้าของตาราง ส่วนด้านแอตมาดริด แข่ง สามสิบเอ็ด นัดชนะ สิบเก้า เสมอ สี่ แพ้ แปด อยู่อันดับที่สี่ของตาราง เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมมันบ้าง โดยจะเป็นฝ่ายของแอตมาดริดที่คว้าชนะไปได้ถึงสองครั้งจากสามเกมหลังสุด โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูงสองต่ำหนึ่ง ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมมันบ้าง เริ่มจากดอร์ทมุนด์แข่ง สิบ นัดหลังสุดชนะ หก เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม โดยสี่นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูงหนึ่งต่ำสาม ส่วนทางด้านแอตมาดริดแข่ง สิบ นัดหลังสุดชนะ ห้า เสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ โดยสี่นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูงสองเสมอสอง ต่อมาเราจะมาดูทางด้านราคาฟุตบอลกันบ้าง เริ่มจากทางฝั่งดอร์ทมุนด์แข่งหกนัดหลังสุดชนะราคาบอลห้าครั้งแพ้หนึ่งโดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูงหนึ่งต่ำห้าส่วนทางด้านแอตมาดริดแข่งหกนัดหลังสุดชนะราคาบอลสองครั้งเสมอหนึ่งแพ้สามโดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูงสามเสมอสองต่ำหนึ่งและต่อไปเราไปดูต่อที่ไลน์อัพของนักเตะของทั้งสองทีมและแผนการเล่นเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มจากดอร์ทมุนด์จะมาในแผน สี่ สาม สาม ส่วนทางด้านแอตมาดริดจะมาในแผน สาม ห้า สอง เรามาดูสักหน่อยว่าทั้งสองทีมมีผู้เล่นบาดเจ็บทั้งหมดกี่คน ด้านดอร์ทมุนด์มีผู้เล่นบาดเจ็บหนักหนึ่งคนบาดเจ็บเล็กน้อยหนึ่งคน ส่วนทางด้านแอตมาดริดมีผู้เล่นบาดเจ็บหนักสี่คน ผลสกอร์ที่คาดแอตมาดริดบุกชนะสามประตูต่อหนึ่งมาต่อที่คู่ที่สามระหว่างเซาท์แฮมป์ตันพบเพรสตันนอร์ทเอนด์ก่อนอื่นเราไปดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมกันก่อน เริ่มจากเซาท์แฮมป์ตันแข่ง สี่สิบเอ็ด นัดชนะ ยี่สิบสี่ เสมอ เก้า แพ้ แปด อยู่อันดับที่สี่ของตาราง ส่วนด้านเพรสตันแข่ง สี่สิบสอง นัดชนะ สิบแปด เสมอ เก้า แพ้ สิบห้า อยู่อันดับที่สิบของตาราง เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมกันบ้าง ซึ่งจะเป็นฝ่ายของเซาท์แฮมป์ตันที่คว้าชัยชนะไปได้ถึงสามครั้งเสมอหนึ่งจากสี่เกมหลังสุด โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูงทั้งสี่ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้าง เริ่มจากเซาท์แฮมป์ตันแข่งสิบนัดหลังสุดชนะสี่เสมอสองแพ้สี่โดยสี่นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูงสองต่ำสองส่วนด้านเพรสตันแข่งสิบนัดหลังสุดชนะสี่เสมอสามแพ้สามโดยสี่นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูงหนึ่งต่ำสามต่อมาเราจะมาดูทางด้านราคาฟุตบอลกันบ้าง เริ่มจากเซาท์แฮมป์ตันแข่งหกนัดหลังสุดชนะราคาบอลสองครั้งแพ้สี่โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูงสามต่ำสามส่วนด้านเพรสตันแข่งหกนัดหลังสุดชนะราคาบอลสี่ครั้งแพ้สองโดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูงสองต่ำสี่และต่อไปเราไปดูกันต่อที่ไลน์อัพของนักเตะของทั้งสองทีมและแผนการเล่นเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มจากเซาท์แฮมป์ตันจะมาในแผน สี่ สาม สาม ส่วนทางด้านเพรสตันจะมาในแผน สาม สี่ หนึ่ง สอง เรามาดูกันสักหน่อยว่าทั้งสองทีมมีผู้เล่นบาดเจ็บทั้งหมดกี่คน ด้านเซาท์แฮมป์ตันมีผู้เล่นบาดเจ็บหนักสองคนบาดเจ็บเล็กน้อยหนึ่งคน ส่วนทางด้านเพรสตันมีผู้เล่นบาดเจ็บหนักสองคนบาดเจ็บเล็กน้อยหนึ่งคน ผลสกอร์ที่คาดเซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านชนะสองประตูต่อศูนย์มาต่อที่คู่สุดท้ายระหว่างฟามาริเกาพบสปอร์ติ้งลิสบอน ก่อนอื่นเราไปดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมกันก่อน ด้านฟามาริเกาแข่ง ยี่สิบแปด นัดชนะ แปด เสมอ สิบเอ็ด แพ้ เก้า อยู่อันดับที่ แปด ของตาราง ส่วนด้านสปอร์ติ้งลิสบอนแข่ง ยี่สิบแปด นัดชนะ ยี่สิบสี่ เสมอ สอง แพ้ สอง อยู่หัวตาราง เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมกันบ้าง ซึ่งผลเป็นเอกฉันท์โดยจะเป็นฝ่ายของสปอร์ติ้งลิสบอนที่คว้าชัยชนะไปได้ถึง สี่ ครั้งจาก สี่ เกมหลังสุด โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง หนึ่ง เสมอ หนึ่ง ต่ำสอง ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้าง เริ่มจากฟามาริเกาแข่ง สิบ นัดหลังสุดชนะ สาม เสมอ สี่ แพ้ สาม โดย สี่ นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง สาม ต่ำหนึ่ง ส่วนด้านสปอร์ติ้งลิสบอนแข่ง สิบ นัดหลังสุดชนะ เจ็ด เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง โดย สี่ นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง สอง เสมอ สอง ต่อมาเราจะมาดูทางด้านราคาฟุตบอลกันบ้าง เริ่มจากฟามาริเกาแข่ง หก นัดหลังสุดชนะราคาบอล สาม ครั้งแพ้ สาม โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง สาม ต่ำสาม ส่วนทางด้านสปอร์ติ้งลิสบอนแข่ง หก นัดหลังสุดชนะราคาบอล สี่ ครั้งแพ้ สอง โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง สาม เสมอ สาม และต่อไปเราไปดูกันต่อที่ไลน์อัพของนักเตะของทั้งสองทีมและแผนการเล่นเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มจากฟามาริเกาจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ส่วนทางด้านสปอร์ติ้งลิสบอนจะมาในแผน สาม สี่ สาม เรามาดูสักหน่อยว่าทั้งสองทีมมีผู้เล่นบาดเจ็บทั้งหมดกี่คน ด้านฟามาริเกามีผู้เล่นบาดเจ็บหนัก หนึ่ง คนติดโทษแบน หนึ่ง คน ส่วนทางด้านสปอร์ติ้งลิสบอนมีผู้เล่นบาดเจ็บหนัก หนึ่ง คน ผลสกอร์ที่คาด สปอร์ติ้งลิสบอนบุกชนะ สองประตูต่อศูนย์ ส่วนใครที่ชอบคู่ไหนก็สามารถเอาการวิเคราะห์ในคลิปนี้ไปตัดสินใจกันได้เลย แต่ถ้าคอบอลคนไหนอยากตามเฮีย แอดไลน์เฮียตามมาได้เลย ในกลุ่มเฮียมีการให้ฟุตบอลทั้งสเต็ปและเต็ง รับรองไม่มีผิดหวัง เอาเป็นว่าหากสนใจแอดไลน์เฮียมาได้ ทางไลน์แอดที่แสดงอยู่ที่หน้าจอตอนนี้เลย